2 6 2 7
จากประสบการณ์ของหลายๆประเทศระบุตรงกันว่าคุณภาพของครูเป็นตัวกำหนดคุณภาพการศึกษาจึงเป็นที่มาของโครงการสังคมไทยร่วมกันคืนครูดีให้ศิษย์เชิดชูยกย่องครูสอนดีเพื่อยกระดับคุณภาพการเรียนการสอนด้วยการเชิญชวนให้ทุกท้องถิ่นร่วมกันเฟ้นหาครูสอนดีซึ่งมีคุณลักษณะที่เหมาะสมของแต่ละชุมชนโดยสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค.ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการ ปัจจุบันมีครูอยู่จำนวนไม่น้อยที่เสียสละทุ่มเทอุทิศตนเองให้กับการสอนแก่ลูกศิษย์ทั้งที่อยู่ในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา ครูหลายคนไม่มีเวลาที่จะเขียนผลงานเพื่อเสนอขอเลื่อนวิทยาฐานะ ขอเพียงแค่ลูกศิษย์มีความรู้มีคุณธรรมและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ครูสามารถสุทธะครูห้องเรียนเรือนแพโรงเรียนบ้านก้อจัดสรรอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนอกจากการเดินทางที่ยากลำบากซึ่งครูต้องขับเรือเองกว่า1ชั่วโมงเพื่อมาสอนหนังสือให้เด็กๆลูกหลานชาวประมงที่อาศัยอยู่เหนือเขื่อนภูมิพลแล้วยังทำหน้าที่เสมือนเป็นผู้ปกครองให้กับเด็กดูแลทั้งเรื่องอาหารและชีวิตความเป็นอยู่เพราะที่นี่ผู้ปกครองจะพาเด็กมาอยู่กับครูคล้ายโรงเรียนประจำและมารับกลับในวันเสาร์อาทิตย์
การเรียนการสอนที่นี่ผมไม่ได้เน้นวิชาการ ผมเน้นให้เด็กอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น มีทักษะชีวิต เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้เขาต้องใช้ทักษะชีวิตของตัวเองมากกว่าที่เขาจะไปเป็นนักวิชาการหรือว่าจะไปเป็นครูเป็นอะไรเนี่ย
ครูวรัตยาจันทรัตน์ครูอาสาสอนเด็กเร่ร่อนจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในทุกๆวันจะทำหน้าที่สอนหนังสือเด็กเร่ร่อนชุมชนริมทางรถไฟมานานกว่า7ปีเพราะเชื่อว่าการศึกษาคือพื้นฐานของชีวิตถ้าพื้นฐานดีสิ่งอื่นๆในชีวิตก็จะดีขึ้นตามมา
มีการจัดกิจกรรมการสอนทักษะชีวิตให้กับเด็กๆ แล้วก็ความรู้ขั้นพื้นฐานนะคะให้เด็กสามารถอ่านออกเขียนได้ แล้วเด็กคนไหนที่มีความพร้อมที่เราสามารถส่งเข้าเรียนในระบบได้ เราก็ส่งต่อเด็ก 2 ส่งเข้าเรียนนอกระบบก็คือกศน. 3 ก็ส่งเข้าไปอยู่สถานสงเคราะห์ต่างๆ แล้วก็จะมีกลุ่มที่ 4 ก็ยังใช้ชีวิตเร่ร่อนอยู่ เรามีกิจกรรมที่มาพัฒนาทักษะชีวิตของเขา ให้เขาใช้ชีวิตเร่ร่อนอย่างมีคุณภาพ
คุณยายป่วยไม่สบาย
คุณยายป่วยไม่สบาย
เพื่อแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ซึ่งกลายเป็นปัญหาใหญ่ของเด็กไทย ครูนิลวรรณชูวิวัฒน์รัตนกุลครูสอนภาษาไทยครูสอนดีจังหวัดพัทลุงจึงลงมือแก้ปัญหาด้วยการจัดกิจกรรมหมอภาษาเพื่อให้การเรียนรู้ภาษาไทยเป็นกิจกรรมที่แสนสนุก
หมอก็คือนักเรียนที่อ่านออกและก็เขียนได้เป็นนักเรียนที่อ่านคล่องนะคะในจะเป็นนักเรียนชั้นป.5 แล้วก็ป.6 นะคะมาเป็นคุณหมอให้เรา แล้วก็นักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็จะมาจากการคัดกรองสำหรับนักเรียนที่อ่านไม่ออกและเขียนไม่ได้ก็จะได้รับประโยชน์ในการพัฒนาในเรื่องของการอ่านและการเขียนนะคะแล้วก็จะมีความสนุกสนานในกระบวนการเรียนการสอน
เช่นเดียวกับครูอนุภาคบุญซ้าย ครูสอนดีจังหวัดสกลนคร จากคณิตศาสตร์ที่เด็กหลายคนมองว่าเป็นเรื่องยาก แต่ครูอนุภาคทำเรื่องที่ยากกว่านั้น คือการสอนคณิตศาสตร์ให้กับเด็กสมาธิสั้น จนลูกศิษย์ได้รับรางวัล และเป็นตัวแทนระดับชาติไปแข่งขันมาแล้วหลายรุ่น
สิ่งที่ครูจะต้องมีเนี่ยนอกจากสิ่งแรกเลยนะคือความรัก เราต้องรักลูกศิษย์ของเรา รักแบบไม่มีเงื่อนไข พอเรารู้ซึ้งกับเขาแล้วเนี่ย เขาเชื่อเราเราเชื่อเขา เขาเชื่อว่า เราเนี่ยเป็นที่พึ่งของเขาได้ สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น
ที่มาของครูสอนดีและครูสอนดีที่สอนเด็กด้อยโอกาส เกิดจากพลังความร่วมมือของทุกท้องถิ่นและจังหวัดกว่า 100,000 คน ภายใต้คณะกรรมการคัดเลือกครูสอนดี ซึ่งมีด้วยกัน 2 ระดับ คือระดับจังหวัด มีองค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นหน่วยประสานให้เกิดการดำเนินงานในพื้นที่ และในระดับท้องถิ่น มีเทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นหน่วยประสานงานในพื้นที่ โดยคณะกรรมการทั้ง2ระดับมาจากตัวแทนของภาคท้องถิ่น ภาครัฐ เอกชน และวิชาการ มาร่วมกันเฟ้นหาครูดีสีท้องถิ่นในพื้นที่ ซึ่งถือเป็นมิติใหม่ที่เปิดให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมด้านการศึกษา ผ่านโจทย์แรกของการทำงานร่วมกันในการเฟ้นหาครูดีสีท้องถิ่นของตนเอง วันนี้เครือข่ายครูสอนดีเฉลี่ยท้องถิ่นละ2 คนกำลังทุ่มเททำงานหนักเพื่อให้ลูกศิษย์ซึ่งเป็นอนาคตของประเทศได้รับโอกาสทางการศึกษาและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น